สวัสดีครับน้องๆทุกคนในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึง PAT 3นะครับในส่วนที่เป็น part ของ drawing นะ engineering drawing นะครับก็คือการเขียนแบบเชิงกลการเขียนแบบทางวิศวกรรมนะครับการเขียนแบบเครื่องกลนะซึ่งในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะอธิบาย concept นะครับแล้วก็จะพาพวกเรา ดูตัวอย่างด้วยนะครับแล้วก็ให้ลองทำข้อสอบเก่าด้วยนะครับแนะนำว่าให้ใช้คอมดูนะเพราะว่าถ้าใช้มือถือดูเนี่ยบางทีมันอาจจะมองไม่เห็นรายละเอียดนะครับแนะนำให้ใช้คอมดูนะแต่ถ้าใครจะดูผ่านๆก็ลองดูมือถือไปก่อนก็ได้นะครับในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่า PAT 3ใน part ที่เป็น drawing เนี่ยเราต้องรู้อะไรบ้างเพื่อที่จะทำข้อสอบได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างก่อนว่า drawing ในทางวิศวกรรมหน้าตามันเป็นประมาณนี้นะครับรูปด้านขวาไอ้รูปที่ เนี่ยรูปเนี้ยนะครับมันคือรูปของชิ้นงานเราเรียกว่าชิ้นงานมันอาจจะส่วนใหญ่เขาจะออกแบบในโปรแกรมคอมนั่นแหละนะพอแบบในโปรแกรมคอมเสร็จมันก็จะสามารถแปลงเป็นรูป drawing อย่างนี้ได้เลย นะครับแต่ตอนที่เราเรียนเราจะต้องเรียนแบบแมนนวลก็คือ มีรูปชิ้นงานเราต้องวาดเองทั้งหมดนะ ซึ่งเราจะเห็นว่าในรายละเอียดในรูป drawing นะในรูป drawing ตรงเนี้ย มันจะมีที่เป็นเส้นวงกลมเป็นเส้นทึบเอ้ยมีเครื่องหมายบวกด้วยมีเครื่องหมายบวกตรงนี้เห็นไหมตามรูเนี่ยไม่มันคืออะไรมันมีเส้นพวกนี้นี่เส้นขีดเนี่ยเห็นไหมขีดพวกเนี้ย เฮ้ยมันคือเส้นอะไรมันมีความหมายยังไงทุกเส้นใน drawing มีความหมายทั้งนั้นนะครับ อย่างเช่นรูปข้างล่างมีเส้นอะไรมีเส้นประเห็นไหมมีเส้นประ เส้นประไข่ปลานะครับเห็นไหมมีฝั่งซ้ายฝั่งขวาตรงนี้แล้วก็มีเส้นตรงกลางที่คล้ายๆจะเป็นเส้นขาดๆเกินๆนะเห็นไหมว่ามันจะมีเส้นตรงยาวแล้วก็ขีดสั้นๆแล้วก็ตรงยาวตรงนี้ก็มีอีก โอเคนะครับจะเห็นเส้นพวกนี้เต็มไปหมดใน drawing นะทีนี้มาดูรูปถัดไป ชึบ อันนี้ก็เป็นรูปชิ้นงานกับรูป drawing เหมือนกันนะครับ รูปชิ้นงานก็คือรูปนี้ นะรูปชิ้นงานคือรูปนี้ นะ จากรูปชิ้นงานก็แปลงเป็นรูป drawing เมื่อกี้รูป drawing ของชิ้นงานก่อนหน้าเราจะเห็นว่ามันมี drawing แค่2อันเห็นไหมแต่พอนี้ทำไมมันถึงมี3อันเห็นไหมมันจะมีรูป1 2 3นะครับ ทีนี้เรามาดูแต่รูปมีอะไรมีเส้นอะไรบ้างเราก็จะมีเส้นทึบนะ มีเส้นแบบเมื่อกี้อีกแล้วก็คือ เส้นยาวเส้นสั้นแล้วก็เส้นยาวอะไรเงี้ยมี รูปประมาณนี้ตรงนี้ก็มีอีก ตรงนี้ก็มีอีกข้างล่างนี้ก็มีเห็นไหมเนี่ยแล้วก็จะมีส่วนเส้นปะ เส้นปะไข่ปลานะครับโอเคแล้วก็จะมีตัวบอกขนาดต่างๆเนาะตัวบอกขนาดมีเส้นพวกนี้เนี่ย มันมีเส้นอย่างเงี้ยเยอะแยะเต็มไปหมดในชีวิตจริงซึ่งถ้าเราไปเรียนวิศวะนะซึ่งถ้าคนที่มาดูPAT 3ก็คงอยากเข้าวิศวะแหละเนาะตอนที่เราได้เรียนเราจะต้องเขียนพวกนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับว่าไอ้เส้นบางเส้นหนาอะไรเงี้ยมันมีหน้าที่ทำอะไรบ้างแต่ในPAT 3มันจะไม่ได้ยากขนาดนี้โอเคนะครับมันจะไม่ได้แบบเยอะแยะขนาดนี้สิ่งที่เราต้องรู้นะพี่สรุปมาให้จากข้อสอบเก่านะยังไม่เคยเจอมากกว่านี้นะครับ เราต้องรู้แค่2แบบเท่านั้นเองเส้น1คือเส้นแบบทึบ นะเส้นแบบทึบและ2คือเส้นปะแบบไข่ปลาก็คือเป็นเส้นขีดสั้นๆสั้นๆสั้นๆต่อกันแค่นั้นนะครับโดย2เส้นนี้มันบอกอะไรเรา2เส้นนี้มันจะบอกเราแค่ว่าถ้าเป็นเส้นทึบมันคือเส้นที่เราสามารถมองเข้าไปแล้วเห็นเลย มองเข้าไปปุ๊บเห็นเลยว่าตรงนี้มีขอบมีมุมมีรายละเอียดยังไง แต่ถ้าเป็นเส้นปะไข่ปลาคือมองเข้าไปมองไม่เห็นครับ อาจจะต้องไปมองจากด้านอื่น หรืออาจจะต้องมันอาจจะแอบอยู่ข้างในนะเส้นปะไข่ปลาคือเส้นที่อยู่ด้านหลังพื้นผิวสมมุติเรามองผ่านกล่องใบหนึ่งเรามองจากด้านหน้ากล่องอ่ะเราจะไม่เห็นไอรายละเอียดเส้นปะไข่ปลาเส้นปะไข่ปลามันจะอยู่ด้านหลังพื้นผิวด้านหน้าที่เรามองนะครับอย่างเช่น ย้อนกลับไปเมื่อกี้ อย่างเช่นเมื่อกี้ เดี๋ยวเราลบสีออกก่อนเนาะสีที่พี่ขีด ยกตัวอย่าง เอ้าลบหมดเลยตายแล้วกู ไม่ลบก็ได้นะ โอเค อย่างเช่น เราจะเห็นเส้นประตรงนี้นะ นี่เส้นตรงนี้ นี่เส้นตรงนี้นะสีแดงตรงนี้นะ เห็นไหมเป็นเส้นปะไข่ปลา มันคืออะไรมันคือเส้นที่เรามองเข้าไป จากด้านหน้าพื้นผิวแต่มองไม่เห็นมันจะแอบอยู่หลังพื้นผิวนะครับ อย่างรูปนี้ มันเรามองจากด้านไหนเรากำลังมองจากด้านบนชิ้นงาน ด้านบนชิ้นงานก็คือเรา มองจากด้านบนชิ้นงานก็คือผิวตรงนี้นะครับ ผิวด้านนี้นะที่เรามองเห็น คือเรามองมาจากด้านบนถ้าเกิดว่าเป็นคนมองเนี่ยก็คือมองอย่างนี้ มองจากด้านบนลงมาอย่างเงี้ยมองจากด้านบนลงมาเพราะฉะนั้น เราจะเห็น เราจะมีเส้นที่เรามองเห็นทันทีเส้นที่เรามองเห็นคือทันทีคือเส้นไหนก็คือพวกเส้นทึบทั้งหลายนะเส้นตรงนี้นี่เรามองเห็นทันทีจากด้านบนใช่ไหมจากด้านบนนี่คือเส้นตรงนี้เราจะมองเห็นทันที นะเนี่ยนะวงกลมสีแดงตรงนี้นะก็คือไอ้วงนี้ อันนี้คือเบอร์1เบอร์2คืออันนี้ เบอร์2ค่อยๆไปนะค่อยๆไป เส้นตรงนี้เบอร์3เบอร์3ก็คือเส้นขอบตรงนี้ โอเคนะครับและเส้นประที่พี่ชี้เมื่อกี้2เส้น ที่บอกให้ดูเมื่อกี้คือตรงไหนก็คือรายละเอียดของรูนั่นเองคือเขาบอกว่าตรงเนี้ยเอ้ยมันมีอะไรบางอย่างอยู่นะก็คือมีการเจาะรูตรงนี้นั่นเอง นะครับ มันก็คือเส้นประของรูนี้ นะ ตรงนี้มันมีรูนะมันมีการเจาะรูใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นเส้นประ2เส้นนี้ ก็คือเส้นสีเขียวตรงนี้แล้วกันนะ นี่มีการเจาะรูนั่นเองโอเคนะครับมีเส้นประกับเส้นทึบเส้นทึบคือเรามองเข้าไปแล้วเห็นอันนี้มักไม่ค่อยงงแต่เส้นประก็คือมันแอบอยู่มันแอบอยู่มันอาจจะเป็นเหลี่ยมเป็นรูเป็นรายละเอียดอื่นๆก็ได้นะครับ ปกติแล้ว มันเน้นใช้จินตนาการนะ ใช้จินตนาการ ทีนี้เพื่อให้เราเข้าใจ เดี๋ยวพี่จะสอนเราวาดทีละขั้นตอนค่อยๆวาดทำความเข้าใจไปนะครับบางคนอาจจะแบบเรื่องใหม่นะมองภาพไม่ออกเลยบางคนจินตนาการดีนะก็จะมองภาพออกเร็วนะครับทีนี้พี่จะวาดง่ายๆก่อนกล่องสี่เหลี่ยม กล่องสี่เหลี่ยมเลยนะ กล่องสี่เหลี่ยม ประมาณนี้ กล่องสี่เหลี่ยม ถ้าเกิดพี่วาดรูปแต่ละด้านออกมาจะได้เป็นยังไงเราเห็นแล้วละกล่องจริงๆมันมีกล่องมันมี6ด้านนะลูกเต๋ามี6ด้านถูกป่ะแต่กล่องอันนี้มันเป็นกล่องแค่กับเป็นกล่องสี่เหลี่ยมผืนผ้านิดนึงนะครับสมมติว่าพี่ให้ชื่อด้านแล้วกันจะได้ไม่งงด้าน A ด้าน B ด้าน C ถ้าเกิดว่าพี่วาดรูปด้าน A ออกมาหมายความว่าไงหมายความว่าพี่มายืนตรงนี้ แล้วก็มองเข้าไปที่กล่อง เราก็จะเห็นด้าน A เป็นรูปอะไร ก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมธรรมดา ถูกปะ จะมีเส้นประไหมก็ถ้าเกิดเรามองเข้าไปที่ด้าน A เฮ้ยมันจะมีรายละเอียดอะไรแอบอยู่หลังพื้นผิวนี้ไหมเราจะเห็นว่ากล่องนี้มันยังไม่มีเจาะรูไม่มีอะไรเนาะ เรามองไม่เห็นจากชิ้นงานตรงนี้นะครับ ถ้าให้วาดตรงนี้ก็คือกล่อง A รูป A จะได้ตรงเป็นสี่เหลี่ยมธรรมดา รูป B อ่ะรูป B ก็คือมองมาจากด้านบน สมมุติว่าพี่อยู่ด้านบน มองลงมาที่ B มองลงมาที่ B เราก็จะเห็นเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า หนึ่งอัน และถ้าเกิดจะ มองด้าน C ทำไงก็คือเราก็จินตนาการว่าเฮ้ยเรามายืนด้านนี้ว่ะแล้วเราก็มองเข้าไปที่ด้าน C เราก็จะเห็นมันเป็นสี่เหลี่ยมคล้ายๆสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะโอเคประมาณนี้ นะอันนี้มันคืออย่างง่ายไงอย่างง่ายอันนี้คงเข้าใจวิธีการมองเพื่อให้เขียน drawing ออกมาก็คือเราจินตนาการว่าถ้าเราไปยืนด้านนั้นแล้วมองเข้าไปนะเราไปยืนมองด้านนั้นเราจะเห็นอะไรบ้าง วาดเส้นทึบก่อนก็ได้จากนั้นเฮ้ยมันมีรายละเอียดอะไรแอบอยู่ด้านหลังที่เรามองไม่เห็นแต่เรามองเห็นจากชิ้นงานไงเราก็จะออกวาดได้ว่าตรงนี้มีเส้นปะอย่างเช่น อันนี้มันง่ายไปละสมมุติพี่วาดใหม่นะอันนี้พื้นฐานก่อนนะ สมมุติพี่วาดใหม่ครับ พี่วาดใหม่นะ อุ้ย จะยากขึ้นนิดนึง สมมุติวาดใหม่เป็นอย่างนี้ กล่องสี่เหลี่ยมใบเดิมแต่ มีการแหว่ง เป็นลูกเต๋าแหว่งเป็นกล่องแหว่งแหว่งเป็นเต้าหู้แล้วกันคิดถึงเต้าหู้สี่เหลี่ยมแต่เต้าหู้นี้มันแหว่งแหว่งยังไงแหว่งแบบนี้ เป็นเต้าหู้แหว่งแบบนี้ ปั๊บ แหว่งประมาณนี้ เหมือนถูกหั่นออกไปนะ ถ้าเราวาดออกมาเหมือนเมื่อกี้ A B C จะวาดได้ยังไง ด้าน A ด้าน B ด้าน C นะ ด้าน A เรามองเข้าไป จากด้าน A เราก็จะเห็นมันเป็นรูปเป็นไงคล้ายๆเป็นรูปตัว L ไหม รายละเอียดตรงไหนบ้างที่เราจะมองเห็น ประมาณ เดี๋ยวนะครับผืนผ้านิดนึงนะ จริงๆว่าสี่เหลี่ยมก่อนก็ได้ นี่ด้าน A แต่เราเห็นว่ามันมีตรงเต้าหู้แหว่งใช่ไหมตรงเต้าหู้แหว่งก็จะเป็นแบบนี้ ถามว่าเป็นเส้นปะหรือเป็นเส้นทึบเราก็ต้องคิดว่าเฮ้ยเรามองเข้าไปแล้วเราเห็นในเส้นนี้ไหมล่ะถ้ามองเห็นเส้นนี้แสดงว่ามันเป็นเส้นทึบโอเคนะครับค่อยๆตามนะค่อยๆหยุดวิดีโอเป็นช่วงๆนะครับดูช้าๆไม่ทันปุ๊บให้หยุดวิดีโอค่อยๆพิจารณานะ ใหม่ๆมันยากนะครับ จากนั้นอันนี้รูป A นะรูป B เรามองมาจากด้านบน เราจะเห็นเป็นอะไรอ๋อเราก็จะเห็นเป็นแบบนี้เป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกัน แล้วก็มีแหว่งแหว่งถูกป่ะมีแหว่ง มันวาดได้หลายแบบนะครับบางคนก็จะวาดแหว่งทางนี้แหว่งทางนี้ก็ได้นะ เหมือนกับเราชะเง้อดูจากด้านนี้ เราก้มมองมานะก้มมองลงมาปุ๊บเราจะเห็นมันเป็นตัว L ตรงนี้ใช่ไหมตัว L ชิ้นนี้แล้วก็มีสี่เหลี่ยมตรงนี้ที่แหว่งไปนะครับ โอเค อันนี้คือ B แล้ว C อ่ะ C เรามองมาจากด้านข้าง มองจากด้านข้างแน่นอนเราจะเห็นเป็นตัว L แบบนี้ใช่ไหมก็คือ L L ชิ้นนี้นี่ L ชิ้นนี้นะ โอเคนะครับ L ชิ้นนี้แล้วก็มีเนื้อสี่เหลี่ยมซึ่งตอนนี้ที่เรามองด้าน A B C เราไม่สามารถวาดเส้นปะลงไปใน drawing ได้เลยเพราะว่าอะไรเพราะว่า ด้านที่เรามองตอนนี้มันเห็นรายละเอียดครบโอเคนะครับมันเห็นรายละเอียดครบ นะ แต่ถ้าเกิดว่าพี่ไปมองด้านอื่น ตะกี้เรามองด้าน A B C ตรงนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปมองด้านหลังมันครับ ด้านหลังมันคือด้านที่เรามองไม่เห็นจากชิ้นงานตอนนี้นะก็คือด้านนี้ เรามองมาจากด้านนี้ด้านตรงข้ามกับ C ด้านตรงข้ามกับ A แล้วก็ด้านตรงข้ามกับ B เมื่อกี้ B อ่ะ A คือด้านหน้านี้ใช่ไหม A คือด้านหน้าด้านตรงข้ามกับ A เนี่ยด้านหลังอะด้านหลังนะครับด้านหลังนะพี่ให้ชื่อเป็นด้าน D แล้วกันเนาะ ด้านตรงข้ามกับ B B คือด้านบนเมื่อกี้ใช่ไหม ด้านล่างนี้คือด้าน E และด้านนี้คือด้าน F นะครับด้านตรงข้ามกับ C เราจะวาดด้าน D ด้าน E กับด้าน F ออกมานะครับโอเคเดี๋ยวพี่ลบ B กับ A ออกไปก่อนนะจะได้ไม่งง ด้าน D ด้าน D มองมาจากด้านหลัง มองมาจากด้านหลัง นะครับ มองมาจากด้านหลังเราจะเห็นอะไรก่อนเราจะเห็นเป็นสี่เหลี่ยมก่อนขั้นแรก สมมุติเราไปยืนอยู่ด้านหลังยืนด้านหลังกล่องมองเข้ามาปุ๊บอ๋อเป็นสี่เหลี่ยมแต่ถามว่าเราเห็นไอ้ตรงที่โดนตัดไปไหมเรามองด้วยตาเปล่ามันไม่เห็นแต่เราจะต้องจินตนาการว่าเฮ้ยอ๋อเรารู้ว่าด้านหลังพื้นผิวดีเนี่ย มันมีการตัดอยู่มันมีรอยตัดอยู่เพราะฉะนั้นเมื่อเรามองมาจากด้านหลังครับเราจะเห็นเป็นแบบนี้ ค่อยๆดูนะ เส้นนี้พี่ลงสีให้ เราจะมองเห็นเส้นนี้จากด้านหลังนะ กับเส้นนี้นะ สีอื่นก่อน เส้นสีแดงเส้นสีแดงตรงนี้นะครับในชิ้นงานนะ มันคือเส้นป่าเส้นนี้ที่เราวาด เส้นสีแดง คือเส้นที่มองไม่เห็นจากด้านดีถูกไหมมองไม่เห็นจากด้านดีแต่เรารู้ว่ามันมีแต่เรามองไม่เห็นจากด้านดีเพราะฉะนั้นทำไงเราก็ต้องทำเป็นเส้นป่าไว้ และเส้นสีเขียว แน่นอนเราก็มองไม่เห็นจากด้านดีเช่นกันแต่เรารู้ว่ามันถ้าเราสามารถมองทะลุด้านดีไปเนี่ยเราจะเห็นในเส้นนี้เพราะฉะนั้นมันก็คือเส้นนี้ เส้นนี้ที่เราทำป่าไว้ โอเคนะครับ มองจากด้านดีจะเห็นแค่เส้นแดงกับเส้นเขียวนะจะจินตนาการมองถ้ามองทะลุด้านดีไปเนี่ยจะเห็นเส้นแดงกับเส้นเขียวนะครับ อีกเส้นหนึ่งเส้นสีน้ำเงินแล้วกัน เส้นสีน้ำเงินตรงนี้เราจะมองไม่เห็นนะครับ จากด้านดีมันมองไม่เห็นเพราะอะไรเพราะว่าเส้นสีน้ำเงินมันตั้งฉากอยู่กับด้านดีมันคือตรงมันอยู่ตรงเนี้ยมันอยู่ตรงเนี้ยแต่มันตั้งฉากกับด้านนี้ด้านดีอยู่นะครับด้านดีนะ มันตั้งฉากกับด้านนี้อยู่เพราะฉะนั้น เรามองไม่เห็นนะ มันคือจุดตรงเนี้ยเราไม่สามารถวาดออกเป็นเส้นได้นะครับต่อไป ด้าน E ด้าน E บ้างมองเข้ามาจากด้านล่าง จินตนาการเนาะอ๋อมีกล่องหน้าตามีเต้าหู้หน้าตาแบบนี้มองมาจากด้านล่างเงยหน้าขึ้นไปเราจะเห็นเป็นอะไรด้านนี้อ๋อเราก็เห็นเป็นสี่เหลี่ยมธรรมดา เราก็เห็นเป็นสี่เหลี่ยมธรรมดาแต่ ตรงที่เป็นรอยตัด เรามองเห็นไม่ได้นะผิวด้าน E แต่เรารู้ว่าถ้าเรามองทะลุด้าน E ไปได้เราจะเห็นมันเนาะ เราจะเห็นเส้นไหนบ้างอ๋อเราก็จะเห็นไอ้เส้นสีเขียวกับสีน้ำเงิน เส้นสีแดงเรามองไม่เห็นนะ ถ้าเรามองจากด้านล่างขึ้นไปเราจะเห็นเขียวกับน้ำเงินได้นะถ้าเรามองทะลุไปได้นะครับเขียว มันจะอยู่ด้านไหนอ่ะอยู่ด้านขวานะเราสมมติเราเงยหน้ามองเราจินตนาการว่าเราเงยหน้ามองมัน เขียวก็คือไอ้เส้นที่อยู่ด้านขวาอ่ะอยู่ประมาณตรงนี้ น้ำเงินน่ะน้ำเงินก็คือนี่เส้นนี้ โอเคไหม ประมาณนี้ลองจินตนาการดูค่อยๆไปนะครับค่อยๆพอสวิดีโอค่อยๆดูนะ เพราะว่ามันยากนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มดูครั้งแรกๆ F ด้าน F บ้าง ด้าน F แน่นอนมองมาจาก ด้าน F เราจะเห็นเป็นสี่เหลี่ยมก่อนขั้นแรกเส้นป่าเป็นไงล่ะเส้นป่าที่เราจะเห็นได้ก็คือแดงกับน้ำเงิน นะเขียวมองไม่เห็นเนาะแดงเห็นเฉพาะแดงกับน้ำเงินแดงก็คือเส้นนี้ น้ำเงินก็คือเส้นทางขวา โอเคไปประมาณนี้นะครับการวาดรูปไอ้เต้าหู้โดนตัดนะครับประมาณนี้เลย เป็นไงบ้างเข้าใจยังว่าเส้นทึบกับเส้นปะหน้าที่ต่างกันยังไงและเราจะต้องจินตนาการยังไง อันนี้มันคือเรามีชิ้นงานใช่ไหมและเราก็วาดออกมา ว่าเส้นทึบ วาดเป็นยังไงได้บ้างเส้นปะวาดเป็นยังไงบ้างโดยดูแต่ละหน้าถามว่าจำเป็นต้องวาด6หน้าไหมไม่จำเป็น บางชิ้นงานวาดแค่หน้า2หน้าบางชิ้นงานวาด3บางชิ้นงานแล้วแต่จำนวน drawing ที่เกิดขึ้น จะมีมากเท่าไหร่ก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราให้รายละเอียดพอหรือยังนะมันไม่มีใครกำหนดนะครับว่าต้องเป็นกี่หน้า นะโอเคทีนี้เรามาดูข้อสอบบ้างข้อสอบ แน่นอนเขาไม่ได้ให้เราวาดเขาให้เราเลือกช้อยใช่ไหมมันก็จะง่ายขึ้นนะแต่เราจะต้องจินตนาการให้ได้ไงว่าถ้าเรามองจากด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ มันจะเห็นเป็นรูปอะไรนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างข้อสอบกัน อันนี้เป็นข้อสอบPAT 3ปี59นะข้อ48ปีนี้มีอยู่3ข้อนะครับปกติก็จะมีปีละ3ข้อ 2-3 ข้อนะครับ วิธีทำโจทย์ drawing ง่ายๆเลยนะครับให้ตัดช้อย ไม่ได้อย่าไปตะบี้ตะบันดูว่าเฮ้ยเส้นนี้มันต้องเป็นทึบเส้นนี้ต้องเป็นมันจะนานวิธีคือคล้ายๆเล่นเกมจับผิดนิดนึงอ่ะคือตรงไหนมันไม่น่าใช่ก็ตัดช้อยเลยตัดช้อยโอเคเดี๋ยวเรามาตัดช้อยกัน เราเห็นรูปชิ้นงานนะมี drawing มาให้3หน้า นะเราเห็นอยู่แล้วในชิ้นงานมีทั้งหมด4รูนะถ้าเรามองจากด้านบนตรงนี้นะเราจะเห็นว่าอ๋อมันมีรูตรงนี้ใช่ไหมรูใหญ่ รูใหญ่แล้วก็รูเล็กรูเล็ก โอเคไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปตัดช้อยก่อนถ้าอันไหนมันไม่ใช่ไม่ได้เรียงแบบนี้ตัดทิ้งเลย เราเห็นว่ามันจะมีรูใหญ่2อันที่วางเรียงกันอยู่ในแนวเดียวแล้วก็รูเล็ก2อันที่วางอยู่ในแนวเดียวกัน แล้วก็รูใหญ่กับรูเล็กด้านบนวางอยู่ในแนวเดียวกัน นะอันไหนไม่ใช่ตัดทิ้งเลยอันนี้ใช่ไหมอันนี้รูใหญ่วางตรงกันข้ามเห็นไหม รูใหญ่วางตรงกันข้ามรูเล็กดูเส้นเต็มนะครับเพราะเรามองจากด้านบนเข้าไปเราเห็นเป็นเส้นเต็มเนาะ มันไม่ใช่อยู่แล้วอันหนึ่งไม่ใช่ อัน3ใช่ไหม2เหมือนกัน2ใช่ไหม2รูใหญ่กับรูใหญ่รูเล็กกับรูเล็กก็ไม่ใช่อยู่ดี3ใช่ไหมอันนี้รูใหญ่วางอย่างนี้มันไม่ได้วางตามแนวยาวนะรูใหญ่ต้องวางตามแนวยาวไม่ใช่อยู่แล้ว นะครับ นะ4ใช่ไหมเฮ้ย4พอได้เห็นไหมว่า4มันพอได้4ใหญ่กับใหญ่วางแนวเดียวกัน เล็กกับเล็กวางแนวเดียวกันแล้วก็ใหญ่กับเล็กอยู่แนวเดียวกัน นี่ได้เก็บไว้ก่อน5ได้ไหม5ไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าใหญ่วางอย่างนี้จบเลยตอบข้อ4ครับ ไม่ต้องไปดูรูปอื่นเลย เพราะว่าดูรูปอื่นเราจะเห็นว่ามันดูยากเห็นไหมเนี่ย มันดูซับซ้อนมากเลยนะ เห็นไหมเราดูเลือกดูด้านที่เราเห็นง่ายที่สุดนะเราก็เหมือนเล่นเกมจับผิดนะครับอ่ะ ประมาณนี้แล้วกันข้อสอบนะครับประมาณนี้โอเค ข้อนี้ อีกข้อหนึ่งแล้วกันนะครับข้อนี้ ให้ลองทำดูแล้วกันเนาะว่าถ้าเราเจอโจทย์เราจะตอบข้อไหนหลักการตามที่สอนไว้แค่นั้นทำได้หมดแล้วนะ ง่ายสุดคือการตัด choice ทิ้งให้เหลือตัวเลือกที่น้อยที่สุดอาจจะเหลือตัว1หรือ2ข้อนะครับแล้วเราค่อยมาดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะลองทำดูนะครับ ลองทำดูนะโอเคก็สำหรับในคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ใครนะครับที่สนใจนะที่สนใจ เรียนเข้าวิศวะนะครับแล้วก็ตัวเองเนี่ยแน่นอนเราเรียนสายวิทย์อยู่แล้วพี่แนะนำนะครับเป็นชี้สรุปนะเคมีแล้วก็ฟิสิกส์นะ ชี้สรุปเคมีฟิสิกส์ ดีมากดีมากนะครับชี้สรุปฟิสิกส์นะชี้สรุปเคมีนะครับหน้าตาประมาณนี้อันนี้เป็นเล่มสันกาวนะครับสันกาวก็ มันจะเล่มมันจะใช้กระดาษอาร์ตมันเหมือนนิตยสารเลยนะครับเราลองดูนะมีครบทุกเนื้อหานะครับมีเกินด้วยเกินเนื้อหาด้วยเพราะว่าพี่ทำไว้ค่อนข้าง ละเอียดมากแล้วก็มีตัวอย่างโจทย์ให้เสร็จเลยนะครับอันนี้เป็นแบบสันเกลียวนะครับถ้าใครสนใจแบบสันเกลียวก็ซื้อได้เช่นกันสันเกลียวข้อดีของมันก็คือจะเปิดอ่านง่ายนะครับสันกาวข้อดีของมันคือสวยนะครับแล้วก็หมึกกันน้ำกระดาษอาร์ตมันอย่างดีนะครับก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ